สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะผมหงอกมากค่ะแม่ก้อย ผมบาง ผมรีบ ผมไม่หนาไม่สวยเหมือนตอนเป็นสาวๆเลยค่ะแม่ก้อยแก้ไขของหนูนะคะ
วิธี
หนูก็ไปย้อมผมค่ะ ไปโกกผมผลที่ได้ค่ะ ผมยิ่งเสียหนักกว่าเก่ารีบหนักกว่าเก่า บางส่วนของหนังศีรษะนะคะ เรียกว่าหัวบางหัวล้านกันไปเลยค่ะวันนี้นะคะแม่ก้อยเลยจะมาแจกนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะที่ทำให้ผมของเรานะคะ ที่งอกๆนะคะ กลับมาดกดำสวยนะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งนะคะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรแก้อาการผมหงอกนะคะ ให้กลับมาดกดำอีกครั้ง แก้อาการผมร่วง ผมบาง ผมรีบทำให้ผมของเรานะคะ กลับมาหนานุ่มสลวยอีกครั้งเหมือนเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ด้วยสูตรนี้กันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นนะคะ เป็น oil นะคะ หรือเป็น baby oil นะคะ ไข่1 ฟองค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะนะคะ baby oil นะคะ ก็จะรักษาความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดี เป็นไข่นะคะ ไข่ค่ะอุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารและกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับเส้นผมกระตุ้นการเกิดรากผมใหม่ ในไข่ค่ะอุดมไปด้วยวิตามิน B12 และยังมีโปรตีนที่สำคัญต่อการกระตุ้นเกิดรากผมใหม่ และในไข่นะคะยังประกอบไปด้วยสังกะสีซิลิเนียมเหล็กและกำมะถันซึ่งในธาตุเหล็กค่ะจะมีหน้าที่นะคะนำพาออกซิเจนค่ะสู่รากผมสู่เส้นผมของเราค่ะ อยากให้ผมกลับมาดกดำแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งนะคะ ด้วยไข่1 ฟองกันแบบนี้เลยจ้า ป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ ก็ไข่เช่นกันเลยค่ะ เป็นมะนาว1 ลูกนะคะ ในมะนาวค่ะจะแก้อาการผมหลุดร่วงได้เป็นอย่างดีชะลอการหงอกของเส้นผม มะนาวยังกำจัดรังแคได้เป็นอย่างดี ให้ผมนุ่มสลวยเปล่งประกาย อุปกรณ์ไม่เยอะค่ะ ครบแล้วค่ะเพื่อนๆขามาเริ่มทำด้วยกันเลย เพื่อนเตรียมถ้วยมานะคะ1 ถ้วยนะคะ ไข่1 ฟองค่ะ เคล็ดลับผมดกดำเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งค่ะไข่เลยค่ะ ตีไข่ให้แตกเลยค่ะ เคราตินที่ผมต้องการนะคะ กระตุ้นการเกิดรากผมใหม่ค่ะ เพื่อนใส่เบบี้ออยล์ลงไปนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ1 ช้อนเลยนะคะ1 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เฮ้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มะนาวนะคะ มะนาว1ลูกนะคะ แต่เราใช้เพียงนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะใช้ซีกเดียวอะค่ะ มีกรดซิตริก มีน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติค่ะนะคะ แกะออกค่ะเพื่อนๆค่ะมะนาว1ซีกจ้า บีบใส่ลงไปเลยค่ะ บีบลงไปเลย ทำให้ผมของเรานุ่มสลวยนะคะเพื่อนๆด้วยสิ่งนี้เลย
ให้เพื่อนๆใส่วิตามิน E นะคะ แบบแคปซูลนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ ไม่มีวิตามิน E แบบแคปซูลนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ว่านหางจระเข้ได้นะคะ เนื่องจากในว่านหางจระเข้นะคะ มีวิตามิน E ทำให้ผมของเรานะคะ นุ่มสลวยกลับมาดกดำอีกครั้งค่ะเพื่อนจ๋าด้วยว่านหางจระเข้เลยนะคะ
ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้นะคะ เป็นวิตามิน E นะคะ แบบเป็นขวดอย่างนี้นะคะ เราใส่ลงไปค่ะ1ช้อนเช่นกันค่ะเพื่อนๆ เสริมเคราตินให้กับเส้นผมของเราค่ะทำให้ผมของเราแข็งแรง กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งค่ะ
สูตรนี้นะคะ หอมสบายหนังศีรษะของเรามากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าทำให้ผมแข็งแรง ตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยค่ะ ที่เพื่อนๆใช้ค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆทดลองได้เลย หอมมากหอมมาก ให้เพื่อนๆนะคะ หาสำลีเป็นแผ่นๆนะคะ ที่เขาตัดแบบนี้มานะคะ เพื่อนๆค่ะ สำลีแผ่นมาแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าวิธีใช้ค่ะ สูตรนี้นะคะทำยังไงคะแม่ก้อยค่ะนำสำลีแผ่นที่เป็นสี่เหลี่ยมของเรานะคะ นี่ ตักสูตรผมดกดำของเราขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเพื่อนๆก็ไปทานะคะ ที่บนเส้นผมจุดที่งอกๆจุดที่ผมบางๆผมหายไปหมดเลยค่ะแม่ก้อยขานี่นำแผ่นนี้นะคะ ไปทาไปเช็ดนะคะที่งอกๆเลยค่ะสำหรับวิธีใช้นะคะ เมื่อเราทาไปแล้วนะคะ เรียกง่าย ๆ ว่าเหมือนหมักผมอะค่ะเพื่อนจ๋าหมักไปอยู่ที่ประมาณนะคะ 20-30 นาทีนะคะ เมื่อหมักครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปสระผมไปอาบน้ำค่ะ ตามปกติเลยค่ะ เพื่อนท่านไหนนะคะ มีเครื่องอบไอน้ำเนาะเมื่อทาสูตรไข่พิเศษของเรานะ แล้วเพื่อนๆก็นำผ้านะคะ ไปชุบน้ำอุ่น แล้วก็หมักไปที่ผมแล้วก็อบไอน้ำได้เลยค่ะจะทำให้ผมของเพื่อนนะคะ นุ่มหนานะคะ กลับมาดกดำสลวยอีกครั้งค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆทำนะคะ สัปดาห์ละ3 ครั้งนะคะ ง่ายๆเพียงแค่นี้เลยนะคะ จะทำให้ผมของเพื่อนๆนะคะ กลับมาหนาดกดำเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งค่ะ
ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาดูวิธีใช้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้อยอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ โป๊ไปตรงจุดที่เรา
งอกๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฟื้นฟูนะคะ การเกิดรากผมใหม่ของเราค่ะเพื่อนๆตรงไหนงอกอีกคะเพื่อนๆตรงนี้ค่ะต้อยเลยทุกคน ตรงเนี้ย จุดสำคัญเลย เวลาไปงานไปการนี่เพื่อนๆจะ อายคนเนาะงอกมากค่ะแม่ก้อยขาต้อยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอาทิตย์หนึ่งทำ3 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นแบบ2 วันครั้งหนึ่งเนาะ เราทำอย่างนี้แล้วเราก็ทิ้งไว้ 20-30 นาทีค่ะ เพื่อนๆไม่รีบร้อนอะไรก็1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ คันหัวมาก แสบหัวมากค่ะแม่ก้อยขาย้อมผมมานานแล้วเพื่อนๆนำสูตรนี้ค่ะ ทำให้ผมงอกๆนะคะ กลับมาดำปีแบบง่ายๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะ มีสิ่งนี้เนาะเนี่ยเป็นสลิงดูด เครื่องสำอางที่เพื่อนๆผู้หญิงจะมีอยู่แล้วเนาะมันก็ดูดเลยค่ะอย่างนี้เลยนะคะ ดูดเลย นี่ค่ะอย่างนี้นะคะ ก็ ใส่ไปเลยค่ะ ตรงด้านหลังเนาะที่จะงอกๆค่ะเพื่อนๆอาการคัน หนังศีรษะแสบหัวมาก หลังจากที่เราไปย้อมผมมานะอาการจะดีขึ้น ผมที่จะดำได้นะคะเพื่อนๆจ๋าต้องใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าปรับปรุงหนังศีรษะนะคะ กระตุ้นการเกิดรากผมใหม่ค่ะ เพิ่มออกซิเจนให้กับหนังศีรษะของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้เลย ก็ทำอย่างนี้แหละ ทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะ หรือชั่วโมงนึงเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ไป อาบน้ำสระผมตามปกติเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อยู่ที่ประมาณ1 เดือนถึง2 เดือนอ่ะเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเลย คิ้วค่ะมีหลายท่านถามคิ้วก็ทำได้นะคะเพื่อนๆรูปอย่างนี้เลย ระหว่างที่เพื่อนๆทำนะคะ เราก็ค่อยๆนวด บนหนังศีรษะนะคะ ให้หนังศีรษะของเราผ่อนคลายค่ะ เหมือนเป็นการสปา ผมสปาหนังศีรษะเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อย่างนี้เลยนะคะ เราอยากให้ทั่วถึงนะคะ เพื่อนท่านไหนที่มีหวีแบบนี้นะคะ อยากให้ตัว น้ำยาสูตรนี้ของเราค่ะ เข้าไปทุกจุดของเส้นผมเลย ใช้หวีค่ะช่วยค่ะเพื่อนๆหอมนะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนหลายท่านจะสงสัยเหม็นไหมคะแม่ก้อยขามีไข่ไม่เหม็นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหอมมาก โอเค ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ไม่ต้องทนให้ผมงอกๆผมบางๆกันอีกต่อไปนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะ ผมจะได้มาดำๆสวยๆอีกครั้งค่ะ
สูตรนี้นะคะดีมากๆนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมแชร์เก็บไว้ใน Messenger นะคะ แล้วก็แชร์ไว้ให้เพื่อนๆที่ท่านรักด้วยนะ bye bye ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ